บอกวิธีการสมัคร Zoom นะคะแอบป,ประชุมทางไกลคนทำงานนะคะอาจจะเอาไว้ประชุมเวลาทำงานก็ได้นะคะนักเรียนนักศึกษานะคะอาจจะเอาไว้ใช้เรียนออนไลน์นะคะแม่ค้าออนไลน์นะคะคนขายของออนไลน์นะคะอาจจะเอาไว้ใช้ประชุมตัวแทนนะคะ ช่วงโควิดนะคะไม่ต้องออกมาพบกันอย่างเงี้ยนะคะวันนี้จะบอกวิธีการสมัครแอบซูมด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะก่อนที่จะไปดูวิธีการนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปโหลดแอปกันค่ะ แอป Zoom ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะของใครเป็นระบบไหนนะคะก็เปิดเข้าไปใน Play Store หรือ App Store นะคะแล้วก็ไปโหลดแอปนะคะพิมพ์เข้าไปตรงนี้นะคะว่า set w o m นะคะพิมพ์แค่นี้นะคะก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะเนี่ยนะคะ Zoom c l o u d Meeting อันนี้นะคะ,ะ,คะเดี๋ยวกดลงไปตรงคำว่า Zoom Cloud Meeting เลยค่ะแอปจะหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าติดตั้งค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรารอเขาโหลดแป๊บนึงนะคะ<ๆ>เขาจะหมุนๆน,นะคะพอโหลดเสร็จนะคะตรงคําว่าเปิดนะคะจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรากดเปิดลงไปเลยค่ะ การใช้งาน Zo ู om นะคะเขาจะแบ่งเป็น2กรณีนะคะกรณีที่เรานะคะเป็นโฮสต์นะคะหรือเป็นออร์แกเนเซอร์นะคะเป็นคนที่เปิดห้องประชุมนะคะกับอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือกรณีที่เราเป็นคนที่เข้ามาจอยม e e t i n g นะคะจะแบ่งเป็น2กรณีนี้นะคะถ้าเรานะคะต้องการที่จะเปิดห้องประชุมเองนะคะเราก็กดลงไปตรงคำว่า Sign Up นี้นะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนครั้งแรกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัคร Zoom มาก่อนนะคะคนที่ต้องการจะเปิดห้องประชุมต้องการจะเป็น organizer หรือเป็น host นะคะเราก็จะกดตรงคำว่า sign up นะคะเพื่อลงทะเบียนการเปิดใช้งานห้องประชุมนะคะครั้งแรกนะคะกับอีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีที่เราเป็นคนที่เข้ามา join meeting ของคนอื่นนะคะเราก็กดลงไปตรงคำว่า sign in ตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะบอกวิธีการ s i g n Up นะคะของคนที่ยังไม่เคยมี z o ู m เลยนะคะแล้วต้องการจะเปิดห้องประชุมใหม่นะคะเดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่า s i g n Up เลยค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะเขาจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดนะคะเดี๋ยวเรากดลงไปตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะตรงวันเดือนปีเกิดนะคะจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะตรงวันที่นะคะให้เรากดบวกหรือกดลบนะคะให้กลายเป็นเลขวันเกิดของเรานะคะเดือนก็เหมือนกันนะคะเลือกให้เป็นเดือนเกิดของเราแล้วก็ตรงปีคศนะคะก็กดให้เป็นคศเกิดของเรานะคะพอได้วันเดือนปีเกิดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้กดลงไปตรงคําว่าเซตค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะช่องบนนี้นะคะเขาจะให้เราใส่อีเมลนะคะเดี๋ยวเราพิมพ์อีเมลของเราลงไปช่องนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะข้างล่างนี่นะคะเราก็พิมพ์ชื่อนะคะเสร็จแล้วช่องถัดมานะคะเราก็พิมพ์นามสกุลนะคะพอเรากรอกข้อมูล3ช่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวไซต์อัพนะคะจะเป็นสีน้ําเงินนะคะเดี๋ยวเรากดลงไปตรงคําว่าไซต์อัพเลยค่ะ เีนี้นะคะเขาขอให้เรากรอกอ e ีเมลลงไปนะคะเราพิมพ์อ e ีเมลไปเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้เราไปแอคทีเวทนะคะที่อ e ีเมลนะคะเดี๋ยวจะมีข้อความนะคะเด้งเข้ามาที่อ e ีเมลของเรานะคะเป็นข้อความจาก Zo ู om นะคะนี่นะคะ z o ู m นะคะเขาส่งข้อความมาให้เราที่อ e ีเมลที่เราส่งให้เขามาเมื่อกี้นี้นะคะพอเราเปิดเข้ามาในอินบ็อกซ์ของเรานะคะเราจะเจอข้อความจาก Zo ูมแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้เราไปกดลงไปตรงคำว่า Activate Account ค่ะ พอเรากด activate เสร็จนะคะก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะเขาจะให้เรากรอกข้อมูลบัญชีนะคะช่องบนนี้นะคะให้เราพิมพ์ชื่อของเราลงไปนะคะเสร็จแล้วนะคะช่องที่2นะคะก็ให้พิมพ์นามสกุลของเรานะคะเสร็จปุ๊บช่องที่3นะคะเขาจะให้เราตั้งค่า password นะคะเดี๋ยวเราใส่ password ลงไปช่องนี้นะคะ าจะบอกเรานะคะว่าพาสเวิร์ดนะคะจะต้องมีอย่างน้อย8ตัวอักษรต้องประกอบไปด้วยตัวพยัญชนะนะคะตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะแล้วก็มีตัวเลขด้วยนะคะผสมผสมกันนะคะให้ได้อย่างน้อย8ตัวนะคะเดี๋ยวเราพิมพ์ลงไปตรงข้างบนนี้นะคะครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็กดลงไปตรงคำว่า continue ค่ะ เมื่อกี้นี้เราพิมพ์พาสเวิร์ดไปตรงนี้แล้วนะคะครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพิมพ์พาสเวิร์ดข้างล่างนะคะคอนเฟิร์มอีกรอบหนึ่งนะคะให้ข้างบนกับข้างล่างนะคะพิมพ์ให้เหมือนกันนะคะแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะคำว่า i am not a robot นะคะเสร็จแล้วก็กดลงไปตรงคำว่า continue ค่ะ ที่นี้อย่างที่บอกตอนแรกกันนะคะว่าถ้าเราสมัครเข้ามาปุ๊บนะคะแล้วเรากดลงไปตรงคำว่า sign up นะคะจะหมายถึงการที่เราสมัครเพื่อทำการเปิดห้องประชุมนะคะก็คือเราเป็นโฮสต์เองหรือเราเป็น organizer เองนะคะ mm hmm. พอลงทะเบียนเสร็จนะคะขั้นตอนของหน้านี้นะคะเขาจะให้เราทำการเชิญผู้เข้าร่วมประชุมค่ะ mm hmm. โดยที่เราจะให้ใครเข้าร่วมประชุมบ้างนะคะเราก็พิมพ e ์อีเมลของคนนั้นนะคะเข้าไปตรงนี้นะคะ mm hmm. นี่นะคะ เบื้องต้นเขาให้มา3คนนะคะแต่ถ้าเรามีผู้ร่วมประชุมมากกว่านั้นนะคะให้เรากดลงไปตรงนี้นะคะที่เขียนว่า add another email ค่ะแล้วเราก็พิมพ์อีเมลเพิ่มเติมเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะพอเสร็จแล้วนะคะก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะที่เขียนว่า I am not a robot นะคะแล้วก็กด i n นไว้เพื่อเชิญผู้เข้าร่วมประชุมได้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าใครนะคะที่ต้องการจะสมัครเอาไว้เฉยๆนะคะยังไม่ต้องการจะเปิดห้องประชุมนะคะช่องอีเมลข้างบนนี้นะคะเราก็ไม่ต้องใส่นะคะปล่อยเอาไว้ให้เป็นว่างๆนะคะแล้วก็ไปกดตรงคำว่าสคริปต์ตรงนี้นะคะนี่สมมติว่าตอนนี้เราจะยังไม่จัดประชุมนะคะเรากดสคริปต์นะคะข้ามออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกจากแอปนะคะแล้วจะพาไปดูวิธีการว่าเข้าจากหน้าแอปยังไงค่ะ นี่นะคะออกมาที่หน้าแอ z ซูมนะคะเดี๋ยวเรากดเปิดเข้าไปอีกครั้งนึงค่ะพอเรากดเปิดแอปเข้ามานะคะจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะช่องแรกอันนี้นะคะจะเป็น New Meeting นะคะเป็นรูปก,กล้องนะคะถ้าเรากดลงไปที่นึงนะคะมันจะเปิดกล้องนะคะเราก็จะจะถ่ายเป็นเหมือนเราเป็นคนเปิดการประชุมเลยนะคะ ทีนี้อันที่สองนะคะจะเป็นปุ่มจอยนะคะก็คือว่าถ้าเรานะคะเป็นผู้ถูกเชิญเข้าร่วมประชุมนะคะเราได้รับมิทติ้งพาสเวิร์ดนะคะมิทติ้งไอดีนะคะมาจากผู้ที่เชิญเราแล้วนะคะเราก็เอารหัสอันนั้นนะคะมากดเข้าไปในนี้นะคะกดเข้าไปในช่องนี้นะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ทำการใส่มิทติ้งไอดีนะคะแล้วก็ใส่มิทติ้งพาสเวิร์ดนะคะเพื่อเข้าไปสู่ห้องประชุมค่ะเครื่องมือถัดมานะคะอันนี้นะคะ จะเป็นตารางการจัดประชุมนะคะเราสามารถเข้ามาพิมพ์ตารางก่อนได้นะคะว่า,าจะมีการประชุมนะคะกี่โมงเมื่อไหร่ตอนไหนอย่างนี้นะคะตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวแชร์สกินนะคะในนี้เนี่ยสามารถแชร์ได้หลายอย่างเลยนะคะจะได้ทั้งแชร์หน้าจอของเรานะคะแชร์ไฟล์นะคะแชร์โฟโต้แชร์ไว้บอร์ดอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สมัคร zoom เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รู้จักเครื่องมือการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะใครจะเข้าร่วมประชุมนะคะไปกดตรงคําว่า join นะคะแล้วก็ใส่ password นะคะเปิดไมค์เปิดกล้องแล้วก็เข้าร่วมประชุมเลยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้คลิปมันยาวไปนะคะจะแนะนำเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้เราก็สมัคร Zoom นะคะด้วยมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รู้จักเครื่องมือการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะคะรายละเอียดการใช้เครื่องมือมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปถัดไปค่ะก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ